ยินดีต้อนรับสู่ Ride Revolution วันนี้เราจะพาไปชมการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในกองทัพไทย กับการปรับปรุงรถถัง T ห้าสิบสี่ ที่มีชื่อเสียงจากยุคสงครามเย็นให้กลับมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพในปี สองพันยี่สิบหก รถถังรุ่นเก่านี้ได้รับการพัฒนาใหม่ให้ทันสมัยและพร้อมรบในสมรภูมิยุคใหม่ รถถัง T ห้าสิบสี่ ถูกพัฒนาขึ้นครั้งแรกโดยสหภาพโซเวียตหลังสงครามโลกครั้งที่สอง และกลายเป็นหนึ่งในรถถังที่มีการผลิตมากที่สุดในโลก ด้วยความทนทานและประสิทธิภาพในการรบ ทำให้มันถูกใช้งานในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทย ซึ่งได้รับรถถังรุ่นนี้ในช่วงสงครามเย็น และใช้งานมาหลายสิบปีจนกระทั่งช่วงปี สองพัน รถถังรุ่นนี้เริ่มล้าสมัยและต้องการการปรับปรุงครั้งใหญ่ เหตุผลที่ประเทศไทยเลือกปรับปรุง T ห้าสิบสี่ แทนที่จะซื้อรถถังใหม่ทั้งหมดเป็นเรื่องของความคุ้มค่างบประมาณและโครงสร้างพื้นฐานของรถที่ยังแข็งแรง โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์ของกองทัพบกไทย ที่มุ่งรักษาขีดความสามารถด้านเกราะโดยไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล การอัปเกรดรถที่มีอยู่เดิมช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากเมื่อเทียบกับการจัดซื้อรถถังใหม่ทั้งคัน T ห้าสิบสี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ของไทยได้รับการปรับปรุงหลายด้าน ทั้งด้านอาวุธการป้องกันการเคลื่อนที่และระบบดิจิทัลปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร แบบเดิมถูกแทนที่ด้วยปืนกลขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร แบบลำกล้องเกลียวรุ่นใหม่ที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะและระเบิดแรงสูงได้อย่างแม่นยำ ระบบควบคุมการยิงถูกอัปเกรดให้ทันสมัย รวมถึงกล้องเลเซอร์จับระยะระบบตรวจจับความร้อนและคอมพิวเตอร์ประมวลผลทางบอลลิสติก ด้านเกราะได้รับการเสริมด้วยแผ่นเกราะผสมและเกราะปฏิกิริยาเพื่อเพิ่มความสามารถในการป้องกันอาวุธต่อต้านรถถัง เช่น อาร์ พี จี และขีปนาวุธต่อต้านเกราะส่วนของตัวรถและป้อมปืนสามารถติดตั้งชุดเกราะเสริมแบบแยกส่วนได้ตามภารกิจ เพื่อเพิ่มความคล่องตัวระบบขับเคลื่อนเดิมถูกแทนที่ด้วยเครื่องยนต์ดีเซล แปดร้อยห้าสิบ แรงม้ารุ่นใหม่พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติทำให้รถถังมีความเร็วสูงขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นและเหมาะสมกับภูมิประเทศแบบร้อนชื้นของไทย ระบบกันสะเทือนก็ได้รับการปรับปรุงให้สามารถวิ่งลุยพื้นที่ขรุขระได้ดีขึ้น รถถัง T ห้าสิบสี่ รุ่นใหม่นี้ยังถูกเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบเครือข่ายการรบดิจิทัลของกองทัพไทย มีระบบ จี พี เอส ระบบส่งข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์และระบบสื่อสารที่ปลอดภัยทำให้ผู้บังคับรถสามารถประสานงานกับหน่วยทหารราบ โดรนและรถเกราะคันอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลูกเรือยังได้รับประโยชน์จากกล้องมองรอบตัวแบบพาโนรามาและระบบตรวจจับภัยคุกคามอัตโนมัติ นอกจากฮาร์ดแวร์แล้วการพัฒนานี้ยังครอบคลุมถึงการฝึกอบรมลูกเรือ โดยมีการติดตั้งเครื่องจำลองการฝึก และระบบสนับสนุนด้านเทคนิคเพื่อให้สามารถใช้งานและบำรุงรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ อะไหล่ต่างๆก็มีการผลิตในประเทศผ่านความร่วมมือกับบริษัทอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย ช่วยลดการพึ่งพาการนำเข้าและสร้างความมั่นคงในระยะยาว รถถัง T ห้าสิบสี่ ที่ได้รับการปรับปรุงนี้ช่วยเสริมศักยภาพของกองทัพบกไทย โดยไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาลเหมือนการจัดหารถถังใหม่ เช่น Leopard สอง หรือ เค สอง Black Panther รถถังรุ่นนี้จะถูกนำไปใช้งานในบทบาทรองหรือสำรอง ทำให้รถถังใหม่สามารถมุ่งเน้นภารกิจหลักในแนวหน้าได้ กลยุทธ์แบบแบ่งชั้นนี้ทำให้กองทัพมีความยืดหยุ่นและตอบโต้ภัยคุกคามได้หลากหลายรูปแบบ โครงการพัฒนา T ห้าสิบสี่ ของไทยได้รับความสนใจจากนานาชาติ เพราะเป็นแนวทางที่คุ้มค่าและชาญฉลาด นักวิเคราะห์ด้านกลาโหมมองว่าเป็นแบบอย่างสำหรับประเทศกำลังพัฒนาที่ต้องการรักษาศักยภาพทางทหารโดยไม่กระทบงบประมาณ ในประเทศเองโครงการนี้กลายเป็นความภาคภูมิใจ แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการพึ่งพาตนเองด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยีทหารของไทย โครงการปรับปรุงรถถัง T ห้าสิบสี่ ปี สองพันยี่สิบหก เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงวิสัยทัศน์ของไทยในการวางแผนอย่างสมดุลระหว่างงบประมาณและความต้องการทางทหาร ด้วยการชุบชีวิตให้กับรถถังจากยุคสงครามเย็น กองทัพบกไทยได้แสดงให้เห็นว่าหากได้รับการปรับปรุงอย่างถูกวิธี แพลตฟอร์มเก่าก็ยังสามารถเป็นกำลังสำคัญในสมรภูมิยุคใหม่ ติดตาม Ride Revolution สำหรับเรื่องราวน่าสนใจอื่นๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทหารในประเทศไทยและทั่วโลก